สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวเรื่องของคำว่า state นะครับ state นะครับที่เรามักจะเจอกันบ่อยนะครับในปัจจุบันนะครับ จริงๆเนี่ยคำว่า state ในแง่ของ Computer Science นะครับในแง่ของพวก Programming นะครับมันมีมานานมากแล้วครับเป็น 20 ปีแล้ว ซึ่งผมก็รู้จักครั้งแรกก็ตอนทำงานที่แรกนั่นแหละนะครับ โดยที่ ผมตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าอันนี้คือการเขียนโปรแกรมที่เป็นลักษณะ มีการทำ state management นะครับ ผมเข้าใจว่าเหมือนกับ วิวัฒนาการนะครับ โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเราสามารถเข้าถึงพวก YouTube ได้ เข้าถึงพวก Google ได้ เขาก็เลยเริ่มมีการที่จะมาเผยแพร่ ซึ่งไอเขาเรียกว่า definition pattern นะครับ แล้วก็หลักการเนี่ยมันมีมานานละ คราวนี้ก่อนที่เราจะเขาเรียกว่าเริ่มนะครับ กันเนี่ยว่าในแง่ของ programming เนี่ยเจ้าตัว state เนี่ยมันคืออะไรผมอาจจะขออ้างอิง ความรู้ที่เป็นลักษณะทางการนิดหนึ่งจากในวิกิมีเดียนะครับ เอาละผมก็จะกดมาตรงนี้ครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเปิดวิกิมีเดียนะครับ แล้วก็search คำว่า state นะครับ คืออะไรในแง่ของ Computer Science นะครับ มันก็จะมีคำพูดที่อ่านเพลินๆก็โอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง based on ที่ว่าเราพอจะรู้อยู่แล้วว่า state คืออะไร ผมจะอธิบายแบบณตอนนี้ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ state นะครับ ในแง่ของโปรแกรมเมอร์นะครับ มันก็หมายถึงตัวแปรตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ ตัวแปรตัวหนึ่ง state เนี่ยเหมือนตัวแปรตัวหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่จะเป็นตัวแปรธรรมดาธรรมดานะครับ เหมือนที่เรารู้จักกันในบาง system อย่างเช่น React อย่างเช่นใน Vue อย่างเช่นใน Flutter นะครับ หรือ React และอีกหลายระบบนะครับ บางทีมันมีการแบ่งแยกระหว่างตัว state variable กับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพวก state ทั่วๆไป เช่นเป็น class variable นะครับ เอาละคราวนี้ ผมสั้นๆแล้วว่า state เนี่ยมันเหมือนตัวแปร แต่เป็นตัวแปรพิเศษอย่างหนึ่งแล้วกันในบางระบบนะครับ ในบาง programming แต่ถ้าเกิดมองเผินๆก็คือมันคือตัวแปรใช้ในการจดจำค่า เอาละในวิกิเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าในโลกของพวกคอมพิวเตอร์นะครับเอาละนะครับมันมักจะไอระบบเนี่ยมันมักจะระบบการทำงานบางอย่างเนี่ยมันมักจะเปรียบเปยเหมือนกับ ตัว stateful หรือพูดง่ายๆคือระบบที่มันสามารถจดจำเหตุการณ์ จดจำอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้ เช่น คุณนึกภาพถึงวิทยุละกัน หรือเครื่องเล่น MP3 หรือมือถือที่มันสามารถจดจำได้ว่า เอ๊ะตะกี้เนี่ยคุณกดปุ่ม play นะ แล้วมันก็จดจำว่าคุณกดเล่นอยู่ มันก็เล่นค้าง ไม่ใช่ว่าคุณปล่อยนิ้ว แล้วมันก็จะหยุดเล่น โอเคไหมครับ นั่นคือการเปรียบเปยว่าระบบที่มันสามารถจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นระบบที่เป็นลักษณะ stateful นะครับ ก็คือจดจำได้ เช่นเรากดปุ่ม play ครั้งหนึ่งนะครับแล้วพอเรากดอีกทีนึงก็เป็นการ pause เป็นการหยุด นะครับ เอาละคราวนี้เขาก็จะมีคำพูดพวก state space นะครับ state space เนี่ยคือเป็นคำพูดที่พยายามจะเปรียบเปรยว่า ถ้าเกิดเราจะ สร้างตัวแปรที่เป็นลักษณะ state ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องมีการ config ว่าเฮ้ยเช่น เป็นตัวแปร integer เป็นตัวแปร boolean เป็นตัวแปร string ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าค่า configuration น่ะคือค่าความเป็นไปได้ในการปรับแต่งตัวแปรเนี่ยมันมีได้กี่แบบเขาเรียกว่า state configuration หรือ state space นั่นเอง ซึ่งนะครับเขาจะพยายามบอกว่า state เนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่เรานับได้ ก็นั่นแหละเข้าข่ายกับพวกตัวแปรพวก variable ที่อาจจะมีตัวแปร integer ตัวแปร byte ตัวแปร string อะไรที่มันนับได้นะครับในเคสนี้ส่วนมากจะเป็นลักษณะ state นะครับ ซึ่ง เอาล่ะคราวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเจาะลึกกันนะครับ state เนี่ยบางครั้งมันถูกนำมาใช้เพื่อช่วยในการอธิบายให้มันกระชับเป็นแนว abstract นะครับทั้งในแง่ของการเขียนโปรแกรม ทั้งในแง่ของคอมพิวเตอร์ ขอนะในแง่ของพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในแง่ของการเขียนโปรแกรมผมบอกไปแล้วว่า state มันเหมือน variable แต่ถ้าเกิดในแง่ของพวกดิจิตอลนะครับดิจิตอลก็อาจจะรู้จักกันในแง่ของพวก flip flop วงจร flip flop เคยได้ยินไหม flip flop นะถ้าใครเรียนพวกไฟฟ้ามาผมจบวิศวะไฟฟ้าป.ตรีนะครับ ก็ อาจารย์เคยสอนผมแหละ แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกนะครับจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในหลักวิชาอิเล็กทรอนิกส์หรืออยู่ใน circuit แต่ว่าผมรู้แต่เพียงแค่ว่ามันเป็นวงจรที่มันสามารถจดจำได้นะครับ ก็คือเราจดจำสถานะนั่นแหละคือ state ว่าถ้าเกิดเราปล่อยสัญญาณไฟเข้ามาที่ขา R1 นะครับ มันจะทำการจดจำเป็นเพาแบบนี้ พอเราปล่อยอีกอันนึงปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเพาไปอีกแบบหนึ่งพูดง่ายๆคือมันจดจำได้ มันเหมือน memory ในการจดจำก่อนหน้านี้ โอเคไหมดังนั้น state เนี่ยในแง่ของ computer science เนี่ยมักจะ ใช้ในการที่จะเปรียบเปยถึงเทคนิคหรือความสามารถในการทำให้ระบบเนี่ยเราสามารถจดจำอีเวนท์ที่มันเกิดก่อนหน้านี้ได้ อย่างเช่นกรณี firewall ก็เหมือนกัน นะครับ มันก็จะมีเป็นลักษณะของ stateless firewall stateful firewall โอเคไหมดังนั้นถ้าเกิด เอาละ stateless firewall คืออะไรก็คือพูดง่ายๆมันก็อารมณ์เหมือนทุกคนรู้จัก firewall ใช่ไหม firewall คืออารมณ์เหมือนกับป้องกันไม่ให้มีการ access เข้ามายังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้โดยตรง จะต้องผ่านพวกเงื่อนไขผ่านกฎต่างๆ ถ้าเป็น stateless firewall ก็คือเป็น firewall หรือโปรแกรมที่บล็อกว่าเฮ้ยถ้าเกิดrequest ที่จะเข้ามาเนี่ย header จะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะถ้าเกิดเป็น stateful เนี่ยมันไม่ได้จดจำแค่เพียงแค่ header หรือ packet ที่มันเข้ามาอาจจะจดจำว่าการยิง access เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาบ่อยเปล่าก่อนหน้านี้ก็เข้ามาแล้วนะเข้ามา 10 รอบภายในเวลาไม่กี่วินาที อันนี้น่าจะเป็น access ที่อาจจะไม่ค่อยโอเคพูดง่ายๆคือมันสามารถจดจำ information ก่อนหน้านี้ได้ โอเคไหมครับ เอาล่ะบางทีเรามักจะใช้ state ที่บอกเนี่ยแหละในการเปรียบเปย คราวนี้นะครับผมก็เริ่มมาเขาเรียกว่าอธิบายต่อว่าเอ๊ะบ่อยครั้งเนี่ยเรามักจะเจอกับคำว่า variable แล้วก็ state แล้วสรุปแล้วเนี่ยไอตัวแปรกับ state เนี่ยมันเหมือนกันไหม ถ้าจะบอกให้เหมือนมันก็เหมือน แต่ว่าบางทีเนี่ยในบางระบบอย่างเช่น React เนี่ยนะครับหรือ Flutter นะครับบางที ตัวแปรที่เป็นลักษณะตัวแปร state เรามักจะใช้ในการสื่อถึงตัวแปรที่สามารถจดจำค่าก่อนหน้านี้ได้ที่เรา assign ให้มันพูดง่ายๆคือเหมือนมันมี memory อะจดจำได้ แต่ว่ามันไม่ได้จดจำอย่างนั้นจบนะครับ คือ มันส่งผลทำให้เวลาที่ตัวแปรนะครับหรือตัวแปร state เนี่ยมันเปลี่ยนมันส่งผลทำให้เขาเรียกว่าระบบเนี่ยมันรับทราบได้ด้วย คือพูดง่ายๆทันทีที่ตัวแปรหรือ state มันเปลี่ยนมัน notify มันแจ้งให้กับระบบทราบ แล้วก็ส่งผลทำให้ระบบของเราเนี่ยมีการอัปเดต user interface ได้ด้วย ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยให้คุณนึกภาพนะครับ ถ้าคุณมีวิทยุเครื่องหนึ่ง radio ผมจะหานะครับ ให้คุณนึกภาพว่าในเคสนี้เนี่ย ถ้า คุณมีการเหมือนกับกดปุ่มสักปุ่มหนึ่งโอเคปะและปุ่มนี้ของคุณเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะกดปุ่มตัวเนี้ย ไปส่งผลทำให้ตัวแปร state ก็คือ station มันเปลี่ยน ถูกปะแล้วไอ้ตัวแปรเนี่ยเรานิยามว่า state โอเคปะตัวแปรเนี่ยเรานิยามว่า state ซึ่งอาจจะเป็นแทนคลื่นนะสักอย่างหนึ่งนะครับความสามารถของระบบบางระบบก็คือบอกว่าถ้าตัวแปรที่เป็น state มันเปลี่ยนปุ๊บผมจะอัปเดต user interface ก็มองว่าไอ้หน้าปัดเนี่ยคือ user interface โอเคไหมนะครับ ซึ่งนั่นแหละ ถ้าในแง่ของการทำแอปพลิเคชันทำ mobile แอพพลิเคชันถ้าตัวแปรตัวนี้เปลี่ยน ผมอยาก ให้หน้าเว็บไซต์ผมเนี่ยมันมีการ refresh มีการอัปเดต เพื่อจะส่งผลทำให้ ไอ้ค่าของไอ้ตัวแปรที่เป็น state เนี่ยมันอัปเดตบนหน้า user interface ด้วย นั่นแหละคือความสามารถของ state อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งพูดบางทีอาจจะงงๆนะครับ อาจจะต้องไปดูในการเขียนโปรแกรม React อันนี้ผมไม่อยากจะ เขาเรียกว่า ไปถึงจุดจุดนั้น เพราะว่ามันจะเลย scope ของคลิปคลิปนี้ ผมแค่จะพูดให้คุณเห็นภาพว่าเวลาที่คุณจะไปศึกษาการเขียนโปรแกรมในแต่ละค่าย ไม่ว่าจะเป็น Flutter ที่บอก React หรือแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่เวลาคุณเจอคำว่า state ไม่ต้องตกใจมันคือตัวแปรธรรมดานะครับ เป็นตัวแปรนี่แหละนะครับ state คือตัวแปร แต่ในบางระบบเขาจะมีการแยกระหว่าง variable หรือคือตัวแปรธรรมดากับตัวแปรที่ชื่อว่า state ในกรณีที่ว่าถ้าตัวแปรที่เป็น state เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง มันจะส่งผลทำให้หน้าจอเรามีการ refresh นะครับ เพราะว่าหน้าจอเราเนี่ยอาจจะมี user interface อะไรบางอย่าง ที่มันนำค่าของตัวแปร state เราเนี่ยไปแสดง โอเคปะดังนั้นเนี่ย เราก็เลยใช้ตัวแปรแบบเนี้ยเป็นตัวแปร state แต่ถ้าเกิดตัวแปรที่เราจะมาใช้เนี่ยเป็นตัวแปรที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแล้วเปลี่ยนแปลงเร็วมากหน่วยเป็น millisecond เลย เราก็ไม่ควรทำตัวแปรนี้เป็นตัวแปร state เพราะว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นก็จะส่งผลทำให้ทุกครั้งที่ตัวแปรเราเปลี่ยนหน้าจอเราก็จะ refresh อยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้เครื่องเราทำงานหนัก เริ่มเห็นภาพไหมเมื่อไหร่เราควรใช้ตัวแปรธรรมดา เมื่อไหร่เราควรใช้ตัวแปรเป็น state โอเคไหมครับ ตัวแปรธรรมดาก็คือตัวแปรที่จดจำค่าได้ก็เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่ว่าการเปลี่ยนแปลงค่าของมันอาจจะไม่ได้ส่งผลทำให้ตัว user interface มีการ refresh นะครับ โอเคนะ เอาล่ะ สรุปนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับ ก็คือผมแค่จะบอกว่า state เนี่ยมันก็คือตัวแปรที่ใช้ในการจดจำค่า หรือเป็นรูปแบบของระบบที่สามารถจดจำค่าได้ แต่ในแง่ของการเขียนโปรแกรมเวลาคุณไปเจอเนี่ย มันมักจะเหมือนกับเขาเรียกมีคำพูดที่เหมือนเจาะลึกว่าตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปร state นะ ก็ให้เดาไว้ อาจจะเขาเรียกเดาก่อนก่อนที่จะอ่านลงเจาะลึกว่าเดาว่ามันน่าจะหมายถึงว่ามันเป็นตัวแปรที่เวลาที่มันเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ มันไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนแปลงค่าได้อย่างเดียว มันยังส่งผลทำให้ user interface มีการ refresh ด้วยนะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปเขาเรียกว่าสั่งให้หน้าจอหรือ user หรือ widget คุณ refresh อัตโนมัติ โอเคไหมดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเข้ามาที่เงื่อนไขที่ว่าบางครั้งเราต้องมีการตัดสินใจว่าตัวแปรนี้ควรจะเป็นตัวแปรธรรมดา หรือตัวแปรนี้ควรเป็นตัวแปรแบบ state นั่นเองนะครับ เอาละที่เหลือเราต้องไปศึกษากันเองนะครับ ผมเพียงแค่พยายามจะให้ information ด้านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ state นะครับ ซึ่งเป็น concept เป็น abstract ไม่ว่าคุณจะไปศึกษา state ในด้านไหน มันก็จะมีนิยามประมาณนี้แหละ คือตัวแปรที่ใช้ในการจดจำค่าก่อนหน้านี้ สภาวะก่อนหน้านี้ เงื่อนไขก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งนะครับเจ้าตัว state เนี่ยมันยังมี keyword นะครับ มี tactic ที่นำมาต่อยอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ state management เกี่ยวกับ library ที่ใช้ในการจัดการ state นะครับ หรือก็พวก state logger เวลาที่ตัวแปร state เปลี่ยนบางทีคุณต้องการจะ log มันนะครับ มันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เข้ามา บางคนบอกทำไมต้องมานั่งซีเรียสกับตัวแปร เพราะในระบบใหญ่ๆ การเปลี่ยนแปลงของตัวแปรเนี่ย ถ้าเป็นตัวแปรประเภทตัวแปร global นะครับที่ไม่ใช่ตัวแปร local มันเหมือนกับคุณเปลี่ยนแปลงนิดนึงเนี่ยอาจจะกระทบกับคนที่กำลังใช้งานอยู่ มันก็จะมีtactic ต่างๆ ตามมามากมาย เช่นการ clone state นะครับ ห้ามไป mutate หรือห้ามไปเปลี่ยนแปลง state โดยตรง พวกนี้แหละมันก็จะเป็นอะไรที่เริ่มที่จะต้องมานั่งศึกษาเพิ่มไปเรื่อย แต่ไม่จำเป็นณตอนนี้ ยังไม่จำเป็นณตอนนี้ ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะหัดเขียนโปรแกรมเนี่ย เวลาเจอคำว่า state เนี่ย ก็แค่ให้รู้ว่ามันคือตัวแปรที่จดจำค่าก่อนหน้านี้ และอาจจะส่งผลกับการอัปเดต user interface เมื่อค่ามันถูกเปลี่ยน โดยที่เราไม่ต้องไปอัปเดต user interface เอง user interface มันจะ refresh ทันทีที่ตัวแปรค่าในตัวแปร state มันเปลี่ยน เอาละในคลิปนี้คงเท่านี้นะครับ ผมพยายามจะอธิบายเท่าที่จะอธิบายได้ละ โอเคครับ สวัสดีครับ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทาง channel นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ